วันนี้ขอแวะมาแชร์ how to แต่งหน้ายังไงให้เมคอัพติดทนขั้นตอนแรกของแพลเลยก,ก็คือการบำรุงผิวหน้าจะเลือกใช้เป็นเซรั่มทองคำของแบรนด์เอบีนานะคะเขาจะเป็นเนื้อทองคำแบบนี้เลยนะคะคือหลูแล้วก็พรีเมียมมากจริงคือแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยใครมีปัญหาฝ้าจุดด่างดำรอยสิวแล้วก็ผิวแห้งนะคะต้องใช้ตัวนี้หลังจากลงเซรั่มไปนะคะหน้าก็คือฉ่ำกลมมากแพทก็จะลงเมคอัพต่อเลยนะคะด้วยรองพื้นของแบรนด์เอบีนาตัวนี้เนื้อดีนะคะเนียนกลิบแล้วก็ปกปิดติดทนทั้งวันเเเเเเลลลยยยแถมตตัััวววววนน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 ีีีี้้้้้้คคาาาาากกกกกหหหหงงืืื่่่อออออดดะะะ็็สใใใึบบรรรร์ชปทผิข ผิวแบบใบๆนะคะแนะนําเบอร์นี้เลยค่ะเราลองพืนของเอเบนาเขาวาวจริงนะคะรอยสิวที่แพทมีต้นคีปอะคือหายไปหมดเลยเอาจิงคือเลิฟเลยอะหลังจากนั้นนะคะแพทก็จะมาลงแป้งต่อเลยนะแพดก็จะใช้แป้งของเอเบนาเหมือนเดิมนะคะตัวน,นี้คือดีมากแล้วก็มีให้เลือกถึง2เบอร์เหมือนเดิมนะคะส่วนตัวชอบแป้งของเขามากนะคะมันเบลูขมขนได้ดีเลยพอลองเสร็จแล้วก็แว่มาฟินิชลุก้กันนะคะได้เลยว่าง,งานผิวก็คือโซจึงซึ้ง <ๆ S 1> แล้วหลังจากที่แพทไปชอปปิ้งมานะคะหน้าก็คือเจอมลภาวะมาเยอะมากแต่หน้าก็ยังสวยเป๊ะไม่เย,เยิมมมนนะะคสส่วขอองงท 324K นะคะบอกเลยว่ายิ่งใช้ยิ่งดูรักชัวร์เดี๋ยวจะมาเริ่มล้างหน้ากันเลยนะคะแต่ทุกคนดูดิเมคอัพคือติดทนมากถ้าจะใช้ตัวนี้แทนคลีนซิ่งไปเลยนะคะน้องคือแบบล้างเมคอัพได้หมดเลยนะทุกคนแล้วฟองพื้นก็คือหลุดออกมาแบบนี้เลยแล้วฟองคื้นนุ่มมากนะคะสะบู่คือเนื้อแน่นแล้วหลังล้างหน้าก็คือไม่แห้งตึงเลยหลังใช้ก็คือหน้าชุ่มชื้นมากนะคะแล้วแน่นอนแพ้ก็จะมาลงสีลำทองคำเหมือนเดิมนะคะใช้ตัวนี้แล้วนะคะตื่นมาก็คือหน้าอิ่มฟูสุดๆบอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาทำถึง